ฮึบเฮ้ย
กองเดิมนะกองเดิม
กองเดิมกองเดิมเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอ่าเหลือลูกเดียวลูกเดียว อ้า อ่ะหลังจากที่เราไปอะไรนะยืนเอาลูกอมตรงตรงรถจี๊ปแล้วก็มาอยู่ที่โรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยนะ เป็นโรงเรียนเก่าบาบาเองบาบาเป็นศิษย์เก่าที่นี่แจกไอติมฟรีด้วย ว้าวโอ้แจกฟรีด้วยครับแจกฟรีโอ้ไอติมเป็นตู้เลยครับ กินเลยกินเลย นี่ไงนี่ไงเอาแท่งเดียวพอ กินก่อนกินก่อนกินก่อนนะ นี่เขาก็มีจับรางวัลสอยดาวแล้ว รางวัลใหญ่รถมอเตอร์ไซค์ครับโอ้ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ไปเดินเล่นดูไฟก่อนโอ้ไฟตกแต่งสวยงาม จุดถ่ายรูป อุโมงค์ไฟปะ มีสองอุโมงค์อ่านี่เป็นเวทีแล้วถ่ายรูปมีไฟสวยอ่า ตรงนี้เราก็เดินเข้ามาในงานครับของกินเพียบเลย มีใส่ใหม่ด้วย
ทีนี้เริ่มจะลดเยอะแล้วเดี๋ยวพ่อ
ตรงนี้อะไรครับบิงโกบิงโกโอ้ไฟสวยอ่ะ
เจ้าของจะมารับไปแล้วอีกสักครู่เอาเลยดีกว่า
อ่ะตรงนี้ก็มีเกมให้เล่นหลายอย่าง มาร์ชเมลโล่มาร์ชเมลโล่ มีบ้านลม ลูกโป่งลูกโป่ง เอาตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะเพราะว่าในข้างในสาธิตเสียงดังมาก เออมามาเราไปวัดคริสต์ต่อมาถึงหยุดหน้าร้านของเล่นเลยนะ น้องบีมใช่ไหม โอเคเราเข้ามาที่วัดคริสต์แล้วครับหรือที่เรียกว่าโบสถ์คริสต์ อ๋อค่อยเงียบหน่อย นี่ตรงนี้เขาจะมีขายทุกปีนะไอ้ที่ดิดๆขึ้นไปบนฟ้าแล้วเป็นไฟอ่ะ เออ จะเป็นลานประลองฝีมือบีลานประลองฝีมือ สวยอ่ะ บีมบอกอยากเล่นอันนี้ก่อน
ดึงอย่างนี้ ดึง
ดึงแรงๆดึงแรงๆ นี่อันนี้ของเราของเราของเรา นี่เราเราเจอผู้เชี่ยวชาญทางการเล่นมาเนี่ยมาโชว์มาโชว์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หันมาเนี่ยหันมาเนี่ย อ่าอ่าอ่าโชว์โชว์สูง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  เฮ้ย โอ้ไปไหนแล้วโอ้ เซียนอันนี้เซียนอันนี้เซียนครับเซียน
เล่นนะบิม
อ่ะบีมโชว์บ้าง โอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปหาเกมอะไรง่ายๆให้บีมเล่น มาเดี๋ยวลองให้บีมปาโป่งดูดิบีมปาได้ไหมรอรอตรงนี้รอตรงนี้เดี๋ยวให้แม่ไปไปเรียกลูกดอก อ้าวลุย โอ้ <laughs> ยังเข้าดอกหนึ่ง อ่ะสองดอกแล้ว ปาดีๆปาดีๆ อ้าว หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วว่ะ ต้องต้องให้แตกทั้งห้าดอกครับถึงจะได้รางวัลอ้าวไปไปเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นเล่นที่เล็กง่ายๆง่ายๆอ่ะอ่ะเนี่ยบีมบีมเล่นอันนี้ดีกว่าเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยหลวงเอาง่ายดีดวงอย่างเดียวดวงล้วนๆ เอาบีมล้วงเลย หยิบมาหนึ่งลูก ปึ๊บ ได้ยังได้ยังได้ยัง <laughs> นี่นี่เอาไปขึ้นเอาเอาไปขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์ อ่ะนี่ของบีมของบีมให้ดูซิเบอร์อะไร บีมระวังนะระวังตกใจนะอู้
รู้อยู่ในนู้นค่ะ เบอร์
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งไหนไหนได้อะไรเบอร์หนึ่งไปหยิบมาหนึ่งอัน
ดาบ
อ่ะดาบดาบเอามากลับบ้าน
ดาบ ดาบซามูไร อ่าจะเอาอันไหนมันจะมีดาบกับมีเป็นแบบพับพับ
อ่าเลือกสีเอาเลือกสี ไป
เอาไว้ไปแทบปีศาจ
<laughs> เดินต่อเดินต่อเจอเกมที่เหมาะกับบีมแล้วเนี่ย เนี่ยโยนบอลโยนบอลเนี่ย มาให้บีมโยนบอลครับล่นช่องไหนก็ได้รางวัลช่องนั้น อ่ะโยนแบบนี้ อ่ะลุย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ลูกนั้นเก็บเก็บเก็บ อ่าอันไหนอันไหนอ๋อได้อันกลาง เอ้า ได้ไหม
ตัวหนึ่งกลางหนึ่ง
ได้กลางกับเล็ก อ้าว อ่ะ ได้แล้วนกฮูก
เอานกฮูกนะ
มาตักไข่ต่อ
ตักบาทไม่ใช่ตักไข่
ตักไข่เขาเรียกตักไข่ ยังไง อ่าให้ป้าเขาให้ป้าเขา
เอาลูกนี้นะ
อ่ะดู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  ได้เล็กเบอร์อะไรครับ ได้เล็กอ่ะได้เล็กได้เล็กอ่ะไปเลือกเอา
อ่าตัวเล็กไปเลือกเอาตัวเล็ก
<laughs> เลือกของรางวัล เอาอะไรมา
เขาเลือกหนู
โอ้ตัวแค่นี้ <laughs> ตัวกระติดเดียว อ่ะไปไปไปเดินต่อเดินต่อ
อาบีมเขาอยากจะปา
อ่ะมาไปไปอ่ะบีมอยากปลาบีมปลาแรงๆนะ
ตัวเล็กปลาข้างบนเลยครับ
อ่ะปลาข้างบนเลย อ่ะอ่ะปลาปลาแรงๆนี่นะเอาเอาให้ล้มนะ ฮึบเฮ้ย
กองเดิมนะกองเดิม
กองเดิมกองเดิมเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอ่าเหลือลูกเดียวลูกเดียว อ้าว เฮ้ยได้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  จะมือจะมือสุดยอดสุดยอด ได้ละ
เฉยเลยอ่ะ
ได้รางวัลอะไรดูดิดูดิ อ๋อเลือกได้เลยอ่ะครับ ที่แขวนหมดเนี่ยครับอ๋อบีมที่แขวนไว้อะเลือกได้หมดเลย ข้างล่างก็ได้ เอาอันนี้อะครับ โอเค
อุ๋งอิงอุ๋งอิงพาพาแมวน้ำกลับบ้านแล้ว
ไป เออ ได้รางวัลใหญ่ก็ร้านนี้แหละ ตรงนี้ก็สนุกสนานนะคนคนเต็มทุกซุ้ม โอเค เมื่อยขามากๆครับ โอ้โห อ่ะนี่เป็นของรางวัลที่เราได้มาที่วัดคริสต์อันนี้รางวัลใหญ่ นี่ อันนี้บีมโยนบอลได้ เออส่วนลูกอมอันนี้ได้มาจากรถซันตาคลอสเอ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยว
อ ก็สนุกมากวันนี้เราไปศูนย์ทีแลนด์เสร็จแล้วก็แวะดูขบวนรถจี๊ปซันตาคลอสวันคริสต์มาสนะ แล้วก็ไป ที่โรงเรียนสารสิทธิ์กับวัดคริสต์บ้านโป่งนะ
บทคิดบทคิด
เออนั่นหรือที่เรียกว่าบทคิดอะสนุกไหมบีม
สนุก
บีมเก่ง
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>
กิด